รีวิวโมเน่หน่อยทุกคน คือหนูจะบอกว่าอันนี้คือหนูเล่าได้ไหมก็คือตอนออดิชั่นอะหนูแบบว่า มันจะมีรุ่นพี่รุ่นสามมา ใช่ไหม แล้วหนึ่งในนั้นก็คือพี่โมเน่ <coughs> แล้วใช่ไหมแล้วหนูก็แบบตอนแรกอะหนูอะบอกว่าหนูอะคือตอนแรกหนูชอบพี่จี วันนั้นอะพี่โมเน่มาสัมภาษณ์ แล้วหนูก็แบบ คือตอนนั้นออดิชั่นหนูก็แบบ เอาจริงๆแล้วนะหนูไม่รู้จักพี่โมเน่หนูก็เลย พอสัมภาษณ์เสร็จพอกลับบ้านใช่ไหมออดิชั่นเสร็จหนูกลับบ้านหนูก็เลยแบบ ไปนั่งหา IG เว้ยหนูแบบนั่งเลื่อนหาพี่เขาคือใครน่ารักมาก น่ารักมากหนูก็แบบ น่ารักมากแล้วแบบ ต้องจามแหละแล้วก็แบบไปนั่ง ส่อง <laughs> หล่อมากหนูแบบเห็นแววแรกคนนี้มาหล่อ หล่อค่ะ แน่สินโอ้ยเขินจัง จะรอดูในเน็ตโอ้ย และนั่นไงรักแรกผมใช่ไหม เขาน่ารักอะนะใช่ไหมจ๊ะ ทุกคนหนู เขินมาก หนูแบบหนูเขินทุกคน ทุกคนตอนนี้หนูแบบเขินมาก
โอเค
เขินอะไร
เดี๋ยวนะ คนพันกว่าเองลูก จริงด้วยคนพันกว่า หนูดูไม่เป็น หนูไม่เห็น
ดูไม่เป็นว่าคนดูเท่าไหร่
หนูไม่เห็น
จริงเหรอคะ
เอ้ยจริงด้วย
ไม่ต้องฉันเนี่ยมันทุกคนหน้าหนูแดงแล้วจริงๆ
เพราะว่าคนดูพันกว่า
เพราะว่าเขินพี่
เพราะว่าเขินพี่ไง
ที่ไหน
ไม่น่าใช่พี่
แล้วแบบพอหนูเขินหนูก็จะยิ้มแล้วมันก็ตาหัก
86,400 วินาทีคิดถึงคิดถึงคิดถึงเธอทุกทีเธอไม่รู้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 ว่าดีเธอไม่รู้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 ว่าดีไม่รู้ว่าดี
ฉันรอมันนานแล้วอยากจะแล้วแบบที่คนรักเขาทำมันจะพอเป็นไปได้ไหมเธอแบบที่คนรักเขาทำฉันจะทำให้เธอทุกเรื่องเลยให้ฉัน